เคาะแล้วประกันสังคมยอมจ่ายลูกจ้างว่างงานจากพิษโควิด-19 8,000 บาทต่อเดือน ที่สำนักงานประกันสังคมนายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการการประกันสังคม บอร์ดเรียกประชุมคณะกรรมการประกันสังคมและที่ปรึกษา ชุดที่ 13 ครั้งที่ 7/2563 เพื่อหารือการเยียวยาให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เพื่อเตรียมนำข้อมูลสรุป ขอความเห็นชอบที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 15 เมษายนนี้ ทั้งนี้ที่ประชุม ใช้เวลาหารือนานกว่า 4 ชั่วโมง นายสุทธิเปิดเผยว่า ในที่ประชุมได้เห็นชอบให้ โรคโควิด-19 ถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนเกิดการว่างงานเป็นจำนวนมาก และกองทุนประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินกรณีคนว่างงานเพื่อเยียวยาผลกระทบ ที่62% ของค่าจ้างรายวัน ในระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,080 บาทถึง 8,000 บาท ซึ่งขณะนี้กองทุนประกันสังคม มีเงินรวม 160,000 ล้านบาท นายสุทธิกล่าวอีกว่า โดยหลังจากนี้จะนำเรื่องรายละเอียดเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบและออกประกาศกฎกระทรวงตามรายละเอียดข้างต้น หลังจากนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป นายสุทธิยังกล่าวอีกว่า หากรายละเอียดทั้งหมดดำเนินการได้ตามขั้นตอนประกันสังคมจะสามารถจ่ายเงินอย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์หน้าได้อย่างแน่นอนเพราะในระบบของกระทรวงแรงงานมีข้อมูลของลูกจ้าง และผู้ประกันตนอยู่แล้วเบื้องต้นมีอยู่ประมาณ 700,000 คนที่ว่างงานในระบบ นอกจากนี้ประกันสังคมยังต้องรายงานวินัยทางการเงินของกองทุนรวมถึงสภาพคล่องอื่นๆให้รับทราบด้วยเพราะครั้งนี้ถือเป็นการใช้เงินจำนวนมากอาจจะต้องหาแนวทางสำรองเตรียมไว้ ด้วยนะครับเช่นการกู้เงินในกรณีที่มีปัญหา ไม่จบลงใน ช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี ให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในครั้งนี้ ที่ลาออกเลิกจ้างอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคน และที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตรงๆอยู่ที่ 350,000 คน รวมถึงรัฐสั่งปิด 800,000 คน ล็อตเก่า ผู้ประกันตนมีทั้งหมด 11 ล้านคน เราจะดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด นายสุทธิกล่าวเพิ่มเติมประเด็นวินัยทางการเงิน ของกองทุนว่างงานว่า จะต้องรายงานให้ครม.รับทราบถึงจำนวนเงินสภาพคล่องเป็นอย่างไรและจะใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ เท่าที่ประเมินจะ พยายามหมุนสภาพคล่องให้ดีที่สุดจำนวนเงินของกองทุนประกันการว่างงานอยู่ที่ประมาณ 1.6 แสนล้านคน จะพยายามบริหารให้พอหรือแนวทางการจัดหาเงินเพิ่มเติม หากปัญหากินเวลานานมากกว่า 3 เดือนอาจจะต้องหาแนวทางสำรองเช่นการกู้ยืมเงินเป็นต้น บัตรคนจนมีข่าวดี เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 500 บาทจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 15 เมษายนได้อย่างไรมาดูกันครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่าก๊าซหุงต้มรวมถึง ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้ว และตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2562 ถึง 30 กันยายน 2563 ยังได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT ได้ถึง 7% ด้วยนะครับ ซึ่งการขอรับเงินคืนภาษีเป็นหนึ่งในมาตรการการชดเชยให้กับผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยใช้ข้อมูลทางภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ถือบัตรชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่รวมภาษี 7% ในราคาสินค้าไปแล้วไม่รวมสินค้าที่มีภาษีสัมปทานมิตรเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่น้ำมันเชื้อเพลิงหรือสินค้าที่ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นของสด เนื้อสด ผักสดนะครับ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องใช้บัตรรูดซื้อสินค้าหรือบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เอกชนที่เข้าร่วมโครงการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องบันทึกการเก็บเงินหรือ Point of Sale เรียกสั้นๆว่า POS ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 ไปจนถึง 30 กันยายน 2563 โดยรัฐบาลจะคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% เป็น 2 ส่วนได้แก่ 1. เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือรูดซื้อสินค้าบริการตามร้านที่เข้าร่วมโครงการ 2. เงินจำนวนอีก 2% จะแบ่งเป็น 1% เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม อีก 1% เก็บเข้าบัญชีของผู้มีรายได้น้อยที่สมัครเป็นสมาชิก กองทุนออมแห่งชาติหรือกอช.แต่ละรายถ้าไม่มีบัญชีการออมก็จะมีการเปิดบัญชีไว้ให้เพื่อสะสมนะครับ แต่การคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ จะไม่เกิน 500 บาทนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเงินคืน 500 บาท แต่จะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรเพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้นๆนะครับด้วย โดยสรุปเนื้อหาเบื้องต้นให้เห็นภาพง่ายๆดังนี้ครับ ใช้เงินผ่านบัตรคนจน 100 บาท ได้เงินคืนแวต 5% เงินจะเข้าบัตรเดือนถัดไป 5 บาท ใช้เงินผ่านบัตรคนจน 500 บาท ได้เงินแวต 5% เงินเข้าบัตรเดือนถัดไป 25 บาท ใช้เงินผ่านบัตร 1,000 บาท ได้แวต 5% เงินเข้าบัตรในเดือนถัดไป 50 บาท ใช้ 5,000 บาท ได้แวต 5% เข้าบัตรเดือนถัดไป 250 บาท และใช้เงินผ่านบัตร 10,000 บาท ได้เงินแวต 5% เงินเข้าบัตรเดือนถัดไป 500 บาท เท่ากับว่าถ้าหากต้องการเงินคืนภาษีสูงสุดที่ 500 บาทต่อเดือนจะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนนั้นมากกว่า 7,000 บาท หรือ 7% ราวๆ 500 บาทนะครับ ส่วนเงินที่ภาครัฐจะโอนคืนให้นั้นกรมบัญชีกลางจะโอนคืนให้ในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะครับ เช่นเดือนมีนานะครับ เราก็จะได้เงินในเดือนเมษาวันที่ 15 นะครับ ถ้าติดวันหยุดจะเลื่อนมาเป็นวันก่อนวันหยุดครับ เราไม่ทิ้งกัน โอนเงินล็อตที่ 3 แจก 5,000 บาท อีก 800,000 คนในวันนี้ วันที่ 15 เมษายนนะครับ 15 เมษายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินจำนวน 5,000 บาท ระยะ 3 เดือน รอบที่ 3 ระหว่างวันที่ 15-17 เมษายน 2563 จำนวน 800,000 คน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไว้ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ระบุว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน โดยเร็วที่สุด โดยช่วงวันที่ 15-17 เมษายน 2563 จะเริ่มทยอยส่ง SMS และโอนเงินเยียวยาในรอบที่ 3 ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ 800,000 คน หรือคิดเป็นวงเงิน 4,000 ล้านบาท ทั้งนี้ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีเม็ดเงินช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในรอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 8-10 เมษายน 2563 และรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 13-14 เมษายน 2563 แล้วจำนวน 2.4 ล้านคน หรือคิดเป็นจำนวนเงิน 12,000 ล้านบาท สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทที่ต้องการยื่นอุทธรณ์ กระทรวงการคลังจะเปิดระบบในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยจะเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้าสามารถทำการอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ได้ ทั้งนี้หากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ขอให้ท่านติดต่อไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทย 02-111-1144 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือ call center ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง 02-273-9020 เฉพาะวันและเวลาราชการ